ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News นะคะมาแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารให้กับทุกท่านฟังกันเป็นประจำสำหรับคลิปนี้นะคะออกมาเตือนค่ะสำหรับคนละครึ่งเฟสที่สองนะใครได้รับสิทธิ์นี้นะคะ เตือนเลยเพราะเขาใกล้จะตัดเงินแล้วนะคะ จะตัดวันไหนยังไงแล้วจะได้เฟสสามจ่อรอเนี่ยจะได้ต่อเลยไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านร้านค้า และมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนกว่า สิบสี่ ล้านคน โดยเป็นการใช้จ่าย สามพัน บาทขึ้นไปจำนวน สิบสอง ล้านคน และใช้จ่ายครบ สามพันห้าร้อย บาทจำนวน หก ล้านคนนะคะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าโครงการคนละครึ่งนะคะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงในการส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศและฟื้นฟูเศรษฐกิจจนถึงระดับฐานรากทั่วประเทศโดยความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งนะคะณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านร้านค้าและมีผู้ใช้สิทธิ์จำนวนกว่า สิบสี่ ล้านคนแล้วนะคะ ทั้งนี้เป็นการใช้จ่าย สามพัน บาทขึ้นไปค่ะจำนวนกว่า สิบสอง ล้านคนและใช้จ่ายครบ สามพันห้าร้อย บาทไปแล้วกว่า หก ล้านคน ยอดการใช้จ่ายสะสมนะคะกว่า เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะโครงการคนละครึ่งค่ะจะสิ้นสุดนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้อีกกี่วันละคะวันนี้ ยี่สิบห้า แล้วใช่ไหมคะเหลืออีกแค่ หก วันเท่านั้นเองจึงขอเชิญชวนนะคะให้ประชาชนที่ยังมีวงเงินเหลือเร่งใช้จ่ายให้ครบ สามพันห้าร้อย บาทเพราะหากใช้ไม่หมดนะคะพ้นกำหนดดังกล่าวจะไม่สามารถใช้สิทธิ์วงเงินที่เหลือได้โดนตัดทันทีเลยซึ่งนอกจากจะเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านแล้วยังเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากผ่านการบริโภคภายในประเทศอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็นะคะท่านก็ได้ระบุว่าสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบหก มีนาคม หกสิบสี่ ว่าประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงเวลาดังกล่าวจะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายน หกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับการโอนวง จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวน เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟสสองนี้นะคะเขาจะตัดสิทธิ์แล้วนะคะในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะรีบไปใช้นะสำหรับใครที่ใช้ยังไม่หมดเป็นการรักษาสิทธิ์ด้วยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยนะคะ ส่วนเฟสสามนี้นะคะนายกท่านก็เปรยมาแล้วว่าท่านต้องการที่จะต่อเฟสสามนี้แน่นอนแต่ในตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนที่ให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะไปหากระบวนการไปหาเงื่อนไขต่างๆที่จะมาช่วยอุดช่องโหว่นะคะในรอบที่แล้วที่เกิดการโกงกันเยอะนะคะจะทำอย่างไรจะอุดได้แล้วถึงจะต่อเฟสสามนะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ